กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม BlueArchive ครับ โดยคลิปนี้เราจะมาทำการสรุปแคมเปญนะครับผมกิจกรรมต่างๆ รวมถึงตู้กาชาประจำเดือนมีนานะครับนะมีอะไรบ้างนะครับผมนะและมีคอนเทนต์อะไรที่เราไม่ควรพลาดครับผมก็จะมาสรุปให้ฟังกันนะครับ และตอนนี้ครับผมนะอย่างที่พวกเราเคยกล่าวไปแล้วครับผมว่าในส่วนของจดหมายจากผู้พัฒนาเกมที่มีการประกาศครับผมว่าจะทำการเร่งแพ็กนะครับนะตอนนี้ครับผมนะก็ได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับดังนั้นตารางกิจกรรมเดือนนี้ครับผมถือว่าค่อนข้างจะถือว่าไม่ควรพลาดอย่างยิ่งนะควรจะต้องศึกษาแล้วก็มาแนะนำนะครับผมในส่วนของการใช้ Action Point หรือพลังงานในการเล่นเดือนนี้จะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับและเช่นเดิมครับผมหากต้องการเติมเงินเกม BlueArchive ขอแนะนำบริการร้านเติมเงินเกมเรือจีโร่เติมเงินได้ทุกแพ็กในเกมถูกกว่าเติมเอง มั่นใจปลอดภัย สนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป คลิก เลย เอาละครับผมอย่างแรกนะครับนะก็จะมาพูดถึงในส่วนของ ตารางแคมเปญ drop 2เท่านะครับผมกันก่อนนะครับนะโดยแคมเปญตัวส่วนนี้ครับผมนะก็ Official ได้มีการสรุปออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับโดยมีตารางดังต่อไปนี้เลยครับ โดยแคมเปญครับผมนะวันที่ 4 ถึงวันที่ 11 นะครับนะจะเป็นช่วงแคมเปญ normal คูณ2และก็เข้าคลาสคูณ2นะครับนะและวันที่ 11 ครับผมจนถึงวันที่ 18 นะจะเป็นในส่วนของทัวร์โรงเรียนคูณ2นะครับผมและก็ด่าน hard คูณ2นะครับวันที่ 18 ครับผมจนถึงวันที่ 25 นะครับนะจะเป็นประกาศจับ 2 เท่านะครับนะและก็วันที่ 25 ครับผมจนถึงวันที่ 1 เมษายนนะครับนะก็จะเป็นเข้าคลาส2เท่า และก็ตัวคำขอพิเศษครับผมนะ2เท่านะครับนะแคมเปญเดือนนี้ครับไม่มี EXP คูณ2นะครับดังนั้นพวกเราก็ค่อยๆ ฟาร์มไปตามคอนเทนต์ของตัวเกมไปด้วยนะแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าแคมเปญส่วนนี้เนี่ยมันไปมีการในส่วนของการทับกับกิจกรรมต่างๆนะครับนะที่จะออกมาด้วยนะดังนั้นครับผมตรงส่วนนี้เราจะมาแนะนำนะครับว่าแต่ละช่วงแต่ละช่วงเนี่ยจะมีกิจกรรมอะไรบ้างรวมถึงตู้กาชานะครับนะที่จะเข้ามาณเวลานั้นกันด้วยนะครับ โดยอย่างแรกครับผมจะขอเริ่มต้นวันที่ 4 นะครับผมนะถึงวันที่ 11 ครับผมนะใน 4 วันที่ 11 ครับผมนะจะมีแคมเปญนะครับผมนะก็คือดังต่อไปนี้เลย ตู้กาชานะครับผมนะจะมีตู้กาชาตู้ของอุยว่ายน้ำฮินาตะว่ายน้ำนะครับอิโรฮะและก็ตู้ของมิยูนะครับนะตู้กาชาครับผมมีทั้งหมด 4 ตู้นะครับนะโดยตู้ limited ครับผมจะเป็นตู้ของมิยูชุดว่ายน้ำและก็ตู้ของฮินาตะนะครับนะแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่า 2 ตู้นี้เนี่ยถึงแม้จะเป็นตู้ limited ก็ตาม แต่ว่าคอนเทนต์ในเรื่องของการใช้งานปัจจุบันครับผมนะก็ค่อนข้างจะถือว่าน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับนะดีสุดในตู้นี้ครับผมก็คือตู้ของอุยว่ายน้ำแต่ถ้าเกิดใครนะครับผมนะเพชรเหลือน้อยนะก็แนะนำให้ข้ามนะครับนะส่วนใครมีเพชรเยอะนะครับนะตัวส่วนนี้ก็ต้องคิดให้ดีนะเพราะว่ามันจะมีตู้กาชาที่จะมาในส่วนของเดือนเมษานะถ้าเกิดจะเปิดจริงๆก็คือส่วนใหญ่จะเป็นในส่วนของสายอวยหรือชอบน้องแก่เป็นทุนเดิมมากกว่านะครับนะ อ่ะในส่วนของตู้กาชาจะสรุปประมาณแค่นี้นะครับ กิจกรรมครับผมจะมีกิจกรรมทั้งหมด 2 อย่างครับผมกิจกรรมอันแรกครับผมตามล่านะครับผมสมบัติลับนะครับนะก็เป็นอีเวนท์ที่คราวที่แล้วมา 14 วันนะครับตอนนี้โดนลดเวลาครับผมให้เหลือแค่ 7 วันเท่านั้นนะครับนะพอเป็นเวลาเหลือแค่ 7 วันตรงส่วนนี้ก็ต้องพยายามครับผมในเรื่องของการฟาร์ม ถึงระดับหนึ่งแล้วนะ แล้วก็จะมีเรื่องของการสอบประเมินผลครับผมสอบยิงปืนนะครับนะอันนี้ก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ครับนะเราก็แค่เล่นไปตามปกติไป สิ่งที่ต้องกังวลครับผมนะในเรื่องของการฟาร์มกิจกรรมวันที่ 4 ถึงวัน 11 ครับผมก็คือมันจะไปซ้อนทับครับผมกับด่าน normal คูณ2นะครับนะซึ่งเป็นอีเวนท์ที่เราต้องฟาร์มของ tier กันด้วย แต่ว่ามันก็มีในส่วนของอีเวนต์ตามล่านะครับผมสมบัติลับด้วย ดังนั้นนะครับผมนะถ้าเกิดใครจะ ฟาร์มนะครับผมในช่วงกิจกรรมช่วงเวลานี้นะแนะนำให้เน้นในส่วนของคอนเทนต์กิจกรรมตามล่าสมบัติลับก่อนนะครับนะถ้าเกิดเราฟาร์มเอาคอนเทนต์เกมหรือเอาเพชรครับผมลงส่วนนี้ได้เรียบร้อยเนี่ยค่อยไปฟาร์มในส่วนของด่าน normal คูณ2ครับในเรื่องของการใช้พลังงานนะครับผมนะก็ถ้าเกิดเราขยันฟาร์มตามปกติก็ไม่ต้องมีการต้องซื้อพลังงานเพิ่มก็ได้นะแต่ถ้าเกิดใครครับผมนะอยากจะซื้อพลังงานเพิ่มอันนี้ก็แล้วแต่นะครับนะแต่ถ้าเกิดเราเล่นฟาร์มธรรมดาเนี่ยก็สามารถที่จะฟาร์มเคลียร์คอนเทนต์สมบัติลับได้ครบอยู่แล้วล่ะ อ่ะในส่วนของวันที่4ถึงวัน11ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปครับผมนะก็คือคอนเทนต์วันที่ 11 นะครับผมนะถึงวันที่ 18 นะครับ โดย 11 ครับผมนะถึงวันที่ 18 เนี่ยก็จะมีแค่ตู้กาชานะครับผมนะให้เราเข้ามากดเฉยๆได้แล้วก็จะมีในส่วนของ Grand Raid Boss นะครับนะโดย Grand Raid Boss ครับผมนะก็จะเป็น Grand Raid Boss ตัวของเปโรซิล่าครับรอบนี้จะมี 3 สีนะก็คือสีม่วง สีเหลืองและก็สีฟ้านะครับนะเป็นสถานที่กลางแจ้งนะครับนะโดยทอเบนครับผมจะเป็นความยากก็จะเป็นในส่วนของสีม่วงแทนนะ ในส่วนของตู้กาชาครับผมนะก็จะมีตู้ของเนรุคารินนะครับผมนะและก็ตู้ของอาเซนาบันนี่เกิลและก็ตู้ของอากาเนะนะครับนะโดยจะมีตู้ limited ครับผมก็คือตู้ของเนรุบันนี่เกิลและก็ตู้ของคารินบันนี่เกิล2ตู้บนนี้เท่านั้นนะครับนะในส่วนของการใช้งานปัจจุบันครับผมก็สามารถข้ามไปได้ทั้งคู่เลยนะเพียงแต่ว่าตู้ของคารินค่อนข้างถือว่าสวยคนก็เลยชอบเยอะนะแต่เกิดใครที่อยากจะสะสมครับผมตอนนี้มันเป็นตู้ของแค่สะสมเฉยๆแล้วนะ การใช้งานก็ค่อนข้างถือว่าปัจจุบันมีตัวที่แทนน้องแกเยอะแล้ว อ่ะโอเคนะครับนะในส่วนของ Grand Raid Boss นะครับผมนะวันที่ 11 ครับผมถึงวันที่ 18 นะครับในส่วนของวันที่ 11ถึง18 เนี่ยจะมีแคมเปญด่าน hard นะครับนะคูณ 2 นะ ซึ่งตรงส่วนนี้เราไม่มีปัญหาเลย เราสามารถทุ่มพลังงานครับผมนะในการฟาร์มด่าน hard ได้อย่างเต็มที่ไม่ต้องสนใจอะไรได้เลยนะครับนะ18ไอ้11ถึง18 นี่คือสบายๆกับการฟาร์มอีเวนต์ได้เลย มาต่อกันครับผมนะก็คือวันที่ 18 ครับผมจนถึงวันที่ 1 เมษายนนะครับ อันนี้จะใช้เวลาทั้งหมด 14 วันนะครับผมนะในเรื่องของการฟาร์มนะครับนะ ซึ่ง 14 วันนี้ครับผมนะมันจะมีการแบ่งเป็น2ช่วงนะครับนะโดยวันที่ 18 ครับผมนะก็จะมีในส่วนของบอสนะครับผมนะศึกทลายปะทะนะครับนะรอบนี้จะมาเป็นในส่วนของสีฟ้ากันแล้วนะครับนะและในส่วนของวันที่ 25 มีนานะครับนะจนถึงวันที่ 1 เมษายนนะครับจะเป็น raid boss ไคเทนเจอร์นะครับนะ ก็ต้องยอมรับครับผมว่างานนี้ก็คงต้องมีการเตรียมตัวสักนิดนึงโดย raid boss ไคเทนเจอร์รอบนี้เราจะเจอกันในเมืองนะครับนะ และในส่วนของตู้กาชานะครับนะก็ มาแล้วครับผมในส่วนของตู้กาชาของคิสกินะครับนะแล้วก็ตู้ของเลโจนะครับนะแล้วก็ยังมีตู้ของ ตู้รีลันนะครับนะเป็นตู้ของ ชุนหลีนะครับผมนะแล้วก็ตู้ของซายะนะครับผมนะชุดลำหล่อนะครับนะและตรงส่วนนี้ครับผมก็จะมีกิจกรรมใหม่นะครับผมนะที่จะเข้ามาในคอนเทนต์รอบนี้ด้วยนะจะมีให้เราฟาร์ม14 วันครับนั่นก็คือคอนเทนต์ของคิสกิอันนี้เลยนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นคอนเทนต์ที่เราให้ฟาร์มนะครับผมตามปกติไปได้เลยนะดังนั้นเราไม่ต้องซีเรียสอะไรครับก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะกิจกรรมจะเป็นการเปิดหาการ์ดนะครับนะก็แค่ไปเล่นฟาร์มในส่วนของแต้มกิจกรรมแล้วมาเปิดหาการ์ดเพื่อเอาเพชรแค่นี้ก็จบแล้วดังนั้นคอนเทนต์อันส่วนนี้ก็เลยไม่มีอะไรมากมายครับจะมาให้เราในเรื่องของการ คล้ายๆกับประมาณว่ามาหาเนื้อเรื่องครับผมเพื่อเอาเพชรกลับไปมากกว่านะแต่ว่าก็ต้องระวังที่นึงครับผมนะมันจะปีในส่วนของคอนเทนต์นะครับผมแคมเปญนะที่ เกี่ยวกับแคมเปญอันนี้ครับ แคมเปญนะครับผมนะก็คือวันที่ 18เนี่ยจนถึงวันที่ 25ครับผมเนี่ยจะมีประกาศจัดอันนี้คือเราสามารถเล่นได้ตามปกติเลยแต่วันที่ 25ครับผมวันที่1เนี่ยก็จะมีในส่วนของคำขอพิเศษนะครับนะ2เท่าถ้าเกิดใครที่เล่นแคมเปญตัวส่วนนี้เสร็จแล้วนะครับนะก็สามารถมาฟาร์มของพิเศษก็ได้หรือถ้าเกิดจะฟาร์มในส่วนของกิจกรรมต่อไปเลยก็ได้เหมือนกันเพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรบูวาเท่าไหร่ครับนะในส่วนของแคมเปญนี้สิ่งที่ต้องระวังจริงๆครับผมก็คือวันที่4ถึงวันที่11นะครับนะเพราะว่ามันเป็นอีเวนต์ครับผมที่จะมีการ ทับกันครับผมในส่วนของแคมเปญ normal คูณ2และก็แคมเปญในส่วนของกิจกรรมครับนะก็เท่านั้นเองแหละ อ่ะก็ประมาณนี้ครับผมในส่วนของสรุปแคมเปญนะครับผมนะรวมถึงตู้กาชาต่างๆที่มาประจำเดือนมีนานะครับจากตอนนี้ไปนะครับผมนะเราต้องจับตาดูอย่างระมัดระวังแล้วเพราะว่ามันจะเริ่มมีการเร่งแพ็กบันแล้วนะครับนะใครที่หรือมีคอนเทนต์อะไรครับผมที่มีการใช้ทรัพยากรมากขึ้นอันนี้ต้องพยายามหลบๆหน่อยก็ดีนะเพราะว่าเราจะได้มีทรัพยากรครับผมเอาไว้ผ่านด่านมากกว่านะ เอาละครับผมวันนี้ผมHotspringCatก็คงจะมาสรุปเพียงเท่านี้นะครับหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย สวัสดีครับ